สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วอีกแล้วนะคะ กับเทปประจำสัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคมถึง 2 เมษายน ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็เรื่องโชคลาภ แก้วมีเลขเด็ดมาฝากคุณอยู่ท้ายคลิป ไม่ใช่ข้ามไปดูท้ายคลิปก่อนนะ เรามาดูดวงทั้ง แต่ละวันในแต่ละเรื่องกันก่อนแล้วกันนะคะ เริ่มกันที่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นะคะ ได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชค การงานอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีเกณฑ์ได้รับงานใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่ที่จะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศ ความมั่งคั่งให้กับคุณได้ในอนาคต ขอเพียงอย่างเดียว อย่าขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจปุ๊บงานของคุณพังแน่ๆ ส่วนเรื่องการเงินในสัปดาห์นี้มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ และก็รายรับค่อนข้างเยอะ มีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคก้อนใหญ่รออยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ คนวันจันทร์ถือว่าเลิศ ส่วนเรื่องความรักนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างโอเคเลย มีความรักความเข้าใจกันอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แล้วก็ส่งเสริมกันถือว่าแฮปปี้มากๆเลยค่ะ อันนี้ถือว่าเลิศนะ ส่วนคนวันอังคารนะคะ ได้ไพ่พญายมราช ในเรื่องการทำงานถ้าใครสมัครงานเอาไว้มีโอกาสจะได้งานใหม่ หรืออยู่ในเกณฑ์ต้องเลือกว่าจะไปงานที่ไหน สมมุติว่าสมัครงานหลายที่ ก็มีโอกาสจะได้ทุกที่ แล้วคุณค่อยมาเลือกเอาว่าคุณจะไปที่ไหน ไม่ใช่เลือกในสิ่งที่ชอบ แต่เลือกในความเขาเรียกรายได้ผลตอบแทน เพราะสิ่งที่คุณหวัง ว่าอยากจะไปเนี่ย มันอาจจะได้รายได้ไม่เยอะเท่าที่คุณคาดหวังก็ได้นะ ฉะนั้นคุณต้องมาเวทเรื่องผลตอบแทน เขาเรียกนะ สวัสดิการขององค์กรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเลือกดูแล้วเดี๋ยวจะดีเอง และถ้ามองในเรื่องของรายได้ประจำสัปดาห์นี้นะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่างานภาษีสังคมที่จะต้องไปจ่ายใส่ซองให้กับพวกงานช่วยเหลืองานทำบุญงานแต่งงานบวชค่อนข้างเยอะอีกเช่นกัน ฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายดีๆ ส่วนเรื่องความรักนะคะ อยู่ในเกณฑ์ถ้อยทีถ้อยอาศัยผ่านไปได้ทุกเรื่องค่ะ ไม่ต้องกลัว มาดูชาววันพุธกันดีกว่า วันพุธนะคะ ได้ไพ่ท้าววิรุฬหก ในสัปดาห์นี้การทำงานอยู่ตัวคนเดียวเหนื่อยเครียดกังวลเยอะ แล้วมีความกดดันตัวเองสูง ฉะนั้นต้องอดทนอดกลั้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนเรื่องรายจ่ายก็มีรายจ่ายที่เป็นไปตามที่เราวางแผนเอาไว้ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้รายจ่ายจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่เรื่องความรักนะคะ อยู่ในเกณฑ์ความเศร้า ความกังวล ความดราม่า ใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องความรัก ให้ระวังตัวเองจะเป็นโรคซึมเศร้า มีเหตุดิ่ง ได้นะคะ ฉะนั้นต้องดูแลตัวเองดีๆ เรารู้แล้วแหละว่าเราเศร้าเราก็ไม่ควรฟังเพลงเศร้า เราควรจะฟังเพลงให้มันสนุกสนานเพื่อ บิวอารมณ์ตัวเองให้มันบวกขึ้น ให้มันดีขึ้น ไม่ใช่มีแต่ด้านลบ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น ส่วนใครที่กำลังมีปัญหาแฟนจะมาง้อไหม ถ้าเราตั้งเป้าว่าให้เขามาง้ออะ แล้วเราไม่ยอมลดทิฐิลง ระวังจะเจ็บหนักนะคะ เตือนไว้แล้ว วันพฤหัสค่ะ ได้ไพ่สัจธรรมในเรื่องการทำงานนะคะบอกเลยในสัปดาห์นี้มีปัญหาของคนรอบตัวมาให้คุณแก้ค่อนข้างเยอะค่อยๆแก้ค่อยๆคิดพิจารณาไตร่ตรองแก้ปัญหาไปทีละเรื่องเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเองอย่ากังวลไปนะคะแล้วถ้าใครหวังจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือก็ต้องเดินหน้าเข้าไปพูดกับเขาตรงๆถ้าเราไม่พูดเขาไม่รู้ค่ะส่วนเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ การเงินมีรายจ่ายค่อนข้างเป็นไปตามที่กำหนดระวังในสัปดาห์นี้จะมีเกณฑ์จ่ายเงินเพื่อรักษาพยาบาลหรือจ่ายเงินต่อประกันอะไรอย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่นะคะยังเป็นไปตามกำหนดและถ้ามองในเรื่องของความรักนะคะมีเกณฑ์ดราม่ากันเกิดขึ้นด้วยความเอาแต่ใจตัวเองหรือถ้าใครเป็นคนโสดแล้วมีคนคุยอยู่ที่ยังมีสถานะไม่ชัดเจนเนี่ย พยายามจะไปเค้นเอาสถานะจากเขาระวังเขาจะหายไปจากชีวิตคุณนะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าไปคาดหวังอะไรเยอะปล่อยไปเป็นตามธรรมชาติจะดีที่สุดนะคะ วันศุกร์นะคะได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณนะคะใครที่ทำงานเกี่ยวกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาระวังจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองจนคนอิจฉาคนหมั่นไส้นะคือมันดีดีมากเลยแต่คนอิจฉาหมั่นไส้ศัตรูก็เยอะงานดีแต่ศัตรูก็เพียบฉะนั้นท่องเอาไว้ว่าอย่าเด่นอย่าดังเกินไปอยู่ในเกณฑ์กลางๆจะปลอดภัย ไม่ต้องมีเรื่องกังวลแต่ถ้ายิ่งเด่นยิ่งดัง ศัตรูเพียบจ้องเหยียบเราเต็มที่ฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวเองใครสมัครงานเอาไว้มีโอกาสจะได้งานที่คุณตั้งหวังนะคะแต่เรื่องรายได้อาจจะต้องตกลงกันดีๆหรือว่าถ้ารายได้ตามกำหนดแต่สวัสดิการอาจจะได้ไม่ถึงนะคะต้องระมัดระวังตรงจุดนี้เอาไว้ด้วย ส่วน เรื่องของการเงินนะคะมีเกณฑ์ลงทุนหรือกู้หนี้ยืมสินประสบความสำเร็จไม่ติดขัดใดๆค่ะแฮปปี้แน่นอนนะคะส่วนเรื่องความรักถ้าเป็นคนโสดจะเจอคนรักคนถูกใจจากงานสังสรรค์รื่นเริงไปปาร์ตี้ที่ไหนก็ตามอาจจะมีหนุ่มๆมาแอลสาวๆมาแอลก็ได้ก็บริหารเสน่ห์ตามสมควรไปส่วนใครที่มีคนรักอยู่แล้วระวังจะเจอปัญหาเรื่องรถไฟชนกันหรือแฟนจับได้ว่าเราปันใจไปให้คนอื่นนะคะ ส่วนวันเสาร์นะคะได้ไพ่พระแม่นางกวักการงานดีเราบ่นว่าเราอยากได้งานดีๆอยากได้โปรเจกต์งานดีๆอยากได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างทุกคนจะยื่นมือช่วยเหลือคุณอยู่ในเกณฑ์ที่เลิศแฮปปี้แน่ๆรวยแน่ๆรวยความสุขรวยหน้าที่การงานส่วนเรื่องการเงินถ้าใครลงทุนมีการทำงานหลายแบบอย่างเช่นธุรกิจส่วนตัวด้วยทำงานประจำด้วยหรือเป็นฟรีแลนซ์ด้วยแบบมีเงินเข้าหลายทางในสัปดาห์นี้รายได้จะสะพัดนะคะเงินดีแล้วก็อะไรที่ตกค้างค้างเบิกค้างจ่ายเขาก็จะจ่ายเราหมดเลยถือว่ารวยรวยแล้วอย่าลืมแบ่งไปทำบุญนะจะได้เฮงต่อเนื่องส่วนเรื่องความรักนะคะจะมีเสน่ห์ต่อเพศเดียวกันฉะนั้นในสัปดาห์นี้การบริหารเสน่ห์สำคัญระวังใกล้ชิดสนิทสนมกับเพื่อนเราอ่ะเกินไประวังเขาจะมีใจคิดเป็นอื่นกับเรานะให้ระวังนะจ๊ะส่วนคนวันอาทิตย์นะคะได้ไพ่พระอรุณเทพบุตรในการทำงานในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์เดินทางติดต่อประสานงานค่อนข้างเยอะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ได้รับโอกาสจากเพื่อนร่วมงานนะใช้คำว่าเพื่อนร่วมงานผลักดันเราเราก็ต้องโชว์ความสามารถให้เต็มที่เดี๋ยวทุกอย่างจะเลิศไปเองส่วนเรื่องรายจ่ายมีเกณฑ์เสียเงินซ่อมรถหรือเสียเงินเรื่องค่าเดินทางค่อนข้างเยอะระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายตรงจุดนี้เอาไว้ให้ดีจะได้ไม่เกิดปัญหา ส่วนเรื่องความรักนะคะมีวางแผนจะไปเที่ยวไหนกับแฟนไปเลยค่ะส่วนคนโสดนะ แก้วบอกเลยถ้าเดินทางมีโอกาสจะเจอคนถูกใจแล้วดีแล้วแซ่บแน่นอนจ้าอ่ะจบไปแล้วนะเรื่องการงานการเงินความรักของคนทั้ง7วันเดี๋ยวเรามาดูเลขเด่น ของทั้ง7วันเริ่มกันที่วันจันทร์เลยนะคะวันจันทร์เลขนำโชคคือ11และ14ค่ะ เลขนำโชคของคนวันจันทร์คือเลข11และ14นะคะวันอังคารเลขนำโชคคือ31และ74ค่ะ31และ74นะ วันพุธเลขนำโชคคือ07กับ68 07และ68นะคะคนวันพุธ และวันพฤหัสบดีเลขนำโชคคือ36 36แล้วก็12 36แล้วก็12ส่วนเลขนำโชคของคนที่เกิดในวันศุกร์นะคะ18และ46 18แล้วก็46ค่ะ ส่วนคนเลขนำโชคในวันเสาร์นะคะได้เลข29แล้วก็55ค่ะ29แล้วก็55นะคะ ส่วนวันสุดท้ายนั่นก็คือวันอาทิตย์นะคะเลขนำโชคคือ07แล้วก็77ค่ะ07แล้วก็77นี่คือเลขนำโชคทั้ง7วันนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกคุณไม่มากก็น้อยใครถูกหวยแล้วก็อย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อเป็นการเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้กับตัวเองรับรองเฮงอีกแน่นอนไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ